อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมในวันจันทร์แบบนี้เนี่ยเรามีนัดกันกับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวของความสยองขวัญตำนานต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็น่ากลัวครับรายการ Mafung Story ครับ วันนี้เนี่ยเราเปิดรายการกันง่ายๆแบบนี้เลยครับและก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันเพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ฝนตกเฉลี่ยมากกว่า หกสิบมิลลิเมตรติดต่อกันมากกว่าหนึ่งเดือนครับและช่วงเดือนพฤษภาคมจนกระทั่งถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยก็เป็นช่วงของฤดูฝนในประเทศไทยของเราซึ่งนิกเนี่ยชอบอากาศแบบนี้มากเลยครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆไปไหนก็อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวกันไปด้วยนะครับและในช่วงของฤดูฝนแบบนี้เนี่ยมันทำให้นิกนึกถึงตำนานเรื่องหนึ่งครับที่เพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยเคยขอกันเข้ามานั่นก็คือเรื่องของตำนานตุ๊กตาเทรุเทรุโบสุหรือว่าตุ๊กตาไล่ฝนนั่นเองครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงอาจจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวตำนานสยองขวัญของมันกันมาบ้างแล้วแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมาลองฟังตำนานสยองขวัญของตุ๊กตาไล่ฝนในเวอร์ชั่นของ Nickymouth กันบ้างครับกติกาเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังตำนานสยองขวัญเบื้องหลังตุ๊กตาไล่ฝนกันได้เลยครับ ตุ๊กตาไล่ฝนที่นิกคุ้นเคยเนี่ยนิกเคยเห็นมันครั้งแรกในการ์ตูนคลาสสิกอย่างอิคิวซังครับซึ่งถึงแม้จะมีคนเคยบอกกับนิกว่าไอ้ตุ๊กตาแปลกๆตัวนี้เนี่ยมันคือตุ๊กตาไล่ฝนของญี่ปุ่นแต่ในตอนนั้นเนี่ยแทนที่มันจะถูกมองว่าน่ารักนิกกลับรู้สึกแปลกๆกับเจ้าตุ๊กตาหน้าตาแปลกๆตัวนี้ครับตุ๊กตาไล่ฝนหรือว่าเทรุเทรุโบสุเป็นตุ๊กตาขนาดเล็กที่ชาวญี่ปุ่นนั้นนิยมแขวนกันไว้ที่หน้าบ้านในวันที่พวกเขาต้องการให้อากาศในวันนั้นแจ่มใสและลักษณะที่เราคุ้นตาเนี่ยมันก็จะเป็นตุ๊กตาผ้าตัวสีขาวมีหัวกลมๆแล้วก็มีการวาดหน้าตาให้กับมันครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการพับกระดาษแบบโอริกามิถึงแม้ว่าหน้าที่หลักของมันจะเป็นการไล่ฝนเนี่ยแต่ในบางพื้นที่ที่มีการทำการเกษตรหรือว่ามีการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเราอาจจะเห็นชาวนาแขวนตุ๊กตาไล่ฝนกลับหัวเพื่อเป็นการขอฝนครับ และถึงแม้ว่าประเพณีจะมีกันมาอย่างยาวนานแต่ในปัจจุบันนี้เราก็ยังพอที่จะมองเห็นบางบ้านเนี่ยแขวนตุ๊กตาไล่ฝนตัวนี้โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กครับ และเรื่องราวของเครื่องรางที่น่าขนลุกนี้ เชื่อกันว่ามันถูกดัดแปลงมาจากตุ๊กตาเซาฉิงเหนียง หญิงสาวผู้ปัดกวาดเมฆฝนของประเทศจีนครับสำหรับตำนานของเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถูกเล่าต่อกันมาในหลายพื้นที่ของประเทศจีน ซึ่งมันก็มีรายละเอียดมี detail ที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่โดยรวมครับมันมีเนื้อหาว่านานมาแล้วครับในพื้นที่ของประเทศจีน มีเหตุการณ์ที่ฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานทำให้เกิดอุทกภัยหรือว่าเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ผู้คนเนี่ยต่างพากันสวดวิงวอนต่อสวรรค์หรือว่าเทพเจ้าเพื่อขอร้องให้ฝนหยุดตก และในบรรดาคนจำนวนมากเหล่านั้นครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานตัดกระดาษ ได้ยินเสียงจากเทพเจ้ามังกรทะเลที่พูดกับตนเองว่า
ถ้าหากเจ้ายอมสังเวยชีวิตตัวเองฝนจะหยุดตก แต่ถ้าหากไม่ เมืองทั้งเมืองจะจมลงสู่ใต้บาดาล
แต่ในบางตำนานก็บอกว่าเทพเจ้ามังกรทะเลต้องการที่จะได้หญิงสาวคนนั้นเนี่ยมาเป็นเจ้าสาว ซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลมากกว่าครับ แต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะถูกเล่าต่อกันมายังไง หญิงสาวที่ได้ยินเสียงของเทพเจ้ามังกรทะเลก็เกิดความลังเล ที่จะยอมสละชีพของตัวเองครับ และในขณะที่เธอกำลังลังเลอยู่นั้น ก็ดูเหมือนกับว่าภัยพิบัติมันก็เริ่มจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และด้วยความที่เธอเป็นคนดีไงครับ เธอก็เลยยอมสละชีพตัวเองเพื่อเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นเจ้าสาวของเทพเจ้ามังกรทะเล ผู้ที่บันดาลให้เกิดฝนฟ้าตกครับ แต่ว่าก่อนที่นางจะจากไปอ่ะนางก็ได้บอกกับชาวบ้านว่า ถ้าหากว่าวันใดที่เกิดฟ้าฝนพายุตกหนัก ให้ชาวบ้านเนี่ยตัดกระดาษเป็นรูปตัวของเธอ แล้วก็ให้แขวนเอาไว้ที่หน้าประตูบ้านครับ เพราะจะช่วยให้ท้องฟ้ากลับมาแจ่มใสได้ และแล้ววันที่นางตัดสินใจปลิดชีพครับ ซึ่งในบางตำนานเนี่ยก็บอกว่านางหายไปในท้องฟ้า วันนั้นฝนก็หยุดตกทันทีครับ และนี่ก็คือที่มาของเครื่องรางทางฝั่งจีนที่เชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของเทรุเทรุโบสุ มาดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตำนานที่ดูคล้ายคลึงกัน แต่ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะดูโหดแล้วก็สยองขวัญกว่ามากเลยครับ เนื่องจากชื่อของเทรุเทรุโบสุเนี่ยนอกจากจะเป็นชื่อของตุ๊กตาไล่ฝนแล้ว มันยังมีเพลงกล่อมเด็กที่มีชื่อเดียวกันครับ แล้วมันก็มีเนื้อหาที่สยองขวัญอีกด้วยครับ ซึ่งไอ้เจ้าเพลงกล่อมเด็กเทรุเทรุโบสุเนี่ยมันก็มีเนื้อร้องว่าตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ยช่วยทำให้อากาศวันพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิดถ้าท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนกับที่เคยเห็นในฝัน ฉันจะให้กระดิ่งทอง ตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ยช่วยทำให้อากาศวันพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิด ถ้าเธอรับฟังคำขอของฉัน เรามาดื่มเหล้าหวานเยอะๆกัน ตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ยช่วยทำให้อากาศวันพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิด ถ้าท้องฟ้ายังมืดครึ้มและร้องไห้ ฉันจะตัดคอเธอดังฉับเลย ประโยคสุดท้ายของเพลงนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับการเป็นเพลงกล่อมเด็ก และมันก็ดันไปเชื่อมโยงกับตำนานของตุ๊กตาไล่ฝนที่ดูจะสมเหตุสมผลมากกว่าครับ ตำนานนี้ถูกเล่าเอาไว้ว่ามีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในญี่ปุ่นที่กำลังประสบปัญหากับฝนตกติดต่อกันยาวนานเป็นเวลาหลายวัน แล้วมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดครับ ชาวเมืองเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน ไดเมียวหรือว่าท่านเจ้าเมืองก็จนปัญญาที่จะแก้ไขปัญหานี้ เขาก็เลยประกาศที่จะให้รางวัลกับใครก็ตามที่สามารถทำให้ฝนหยุดตกได้ครับ และจากคำประกาศนี้เนี่ยมีพระรูปหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันว่า พระรูปนี้สามารถทำพิธีปัดเป่าไล่สิ่งชั่วร้าย แล้วก็อาจจะบันดาลทำให้ฝนหยุดตกได้ และท่านก็อาสามาทำพิธีไล่ฝนครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทำพิธีมาอย่างยาวนาน ฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตก ทำให้ไดเมียวเนี่ยรู้สึกโกรธ แล้วก็รู้สึกว่ากำลังโดนพระรูปนี้หลอกลวง ไดเมียวจึงทำการลงโทษพระรูปนี้ด้วยการสั่งให้ตัดคอ แล้วก็นำศีรษะเนี่ยมาห่อด้วยผ้าสีขาวก่อนที่จะนำไปแขวนประจานครับ โหดมากๆเลยนะฮะ แต่ก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจเกิดขึ้นครับ เพราะว่าหลังจากนั้นหนึ่งวันเนี่ยฝนก็หยุดตกและท้องฟ้าก็กลับมาแจ่มใส และในบางตำนานเนี่ยก็บอกว่าไดเมียวไม่ได้สั่งให้ตัดคอนะครับ ไดเมียวสั่งให้จับพระเนี่ยมาห่อด้วยผ้าขาวแล้วก็จับแขวนคอเลยครับ ซึ่งไม่ว่าจะยังไงเนี่ยบทลงโทษนี้ก็โหดสุดๆเลยครับ น้องๆว่าไหมครับ จากตำนานเรื่องนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับรูปแบบของตุ๊กตา ที่มันจะมีหัวกลมๆคล้ายๆกับศีรษะของพระ แล้วก็ไม่มีตัวทำให้ในบางครั้งเนี่ยตุ๊กตาไล่ฝนก็ทำให้เรารู้สึกหลอนๆแล้วก็สยองขวัญ นอกจากมันจะถูกแขวนเอาไว้ในวันที่ต้องการให้มีอากาศที่แจ่มใสแล้ว ยังมีเงื่อนไขอีกว่า ถ้าวันนั้นฝนไม่ตกแล้วก็อากาศแจ่มใส จะต้องมีการแขวนกระดิ่งหรือว่าเทเหล้าสาเกเพื่อเป็นการตอบแทนตุ๊กตาไล่ฝนด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสั้นๆ ตำนานสั้นๆที่เกี่ยวกับตุ๊กตาไล่ฝนในวันนี้ครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ฝนตกติดต่อกัน แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ การที่โควิดมันเริ่มกลับมาอีกแล้วครับน้องๆ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าคนรอบตัวนิกเนี่ยก็จะเริ่มติดโควิดกันง่ายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่น้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยจะระวังในเรื่องราวของโรคไข้หวัดหรือว่าฝนที่อาจจะทำให้เราเป็นหวัดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องกลับมาระมัดระวังตัวแล้วก็เพิ่มความเข้มงวดในการที่จะป้องกันตัวเองจากโรคโควิดครับวันนี้เนี่ยนิกคงต้องกลับมาเตือนน้องๆอีกครั้งนึงว่าเวลาออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับและหวังว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยจะปลอดภัยแล้วก็ไม่ติดโรคโควิดหรือถ้าหากว่าใครที่กำลังติดอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็แอบใบ้ไว้นิดนึงครับว่าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามเพจ Nickymouth Channel เนี่ยก็รีบไปกดติดตามนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ The Back Room ครับผมไปกดติดตามเพจกันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยคงต้องขอลาไปก่อนครับและพบกับคอนเทนต์ที่น่าสนใจคอนเทนต์ที่ลึกลับสยองขวัญแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ